สวัสดีครับ
หนูชื่ออะไรครับ
รีเจ้นท์ครับ
หนูเจนอยู่อนุบาลไหนครับ
มาหนึ่งทับสองครับ
อนุบาลหนึ่งทับสองเลขที่เท่าไหร่
เลขที่สิบครับ
โอเควันนี้จะมาทำอะไรครับ
อ่านหนังสือครับ
อ่านหนังสือ
กออากาครับ
สระอะไรครับ
สระไอโฟลายครับ
ครับอ่ะ เอาเริ่มเลยไหม อ่ะอันนี้อะไร
ขอ
อ่าขออะไร
ขอไอไฟ
อ่า
ยอไอไยวอ
อ่า
ฟอไอไฟ
อ่า
ฟอไอ
ขอ
ขอไอไข งอไอไง ชอไอชัย
ฉอ
ฉอ
ไอ
ไฉ
อ่า
ชอไอชัย ตอไอไต ถอไอไถ ทอ
อ่าทอไอ
ทอไอไทย ปอ ปอไอไป
อ่า
ผอ
ฝอ
ฝอไอไฝ
ครับ
ฟอไอไฟ
ครับ
มอมอไอไม
ครับ
ยอไอไย
ครับ
ลอไอไล
ครับ
วอไอไว
ครับ
วอไอ
หึตัวอะไร
ออ่าง
อ่าออ่างอ
อไอไอ
โอเคเก่งมาก ต่อไปเป็นสระอะไรครับ
สระ จะ
สระอาเนาะ
สระ สระอาอาสระอาสระอาสระเอา สระ อะสระ
ต่อไปอ่านสระอะไรครับ
สระอะ
สระอานะครับ อ่ะสระอะ
สระอะอ่านว่าอะ
อ่าตออะ
ตะ
อ่า
ทออะทะ
อ่า มอ
มออะมะ
อ่า
กออะกะ
อ่า
ตอดอ
คอ
คออะขะ
อ่า
จออะจะ
อ่า
ชออะชะ
ครับ ชอ
ชออะชะ ตออะตะ ทออะทะ นออะนะ
นออะ
นะ บออะบะ บออะบะ พออะพะ มออะมะ ลออะละ สออะสะ
สออะสะ
สออะสะ ออะอะ
ออะ
อะ
โอเค อันสุดท้ายเนาะของวันนี้เนาะ สระอะไร
สระไอแม่มวง
จอไอใจอ่านว่า
ใจ
อ่าอันนี้
บอ
บอ
เอาไม่ไม่เอา
บอไอ
บอไอใบ ยอไอใยดอไอได นอไอใน สอไอใส บอไอใบ จอไอใย
ยอไอ
ใย จอไอใจ
เสร็จแล้วใช่ไหม เก่งมากเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยหรอกแค่นี้เอง ฮะ มา
บาย บ๊ายบายครับ
อ้าวหายไปไหน